ค่ะวันนี้พวกเราจะไปไปไหน
ศาลากลาง
ไปไหนนะไปไหนนะ
ศาลากลางไปเอาเกียรติบัตร
แก้วกูเกียรติบัตรอะไรอ่ะ บัตรแก้วค่ะ แก้วค่ะค่ะ
โอ้ย
เอา
แล้ว
Wawa ค่ะ
อร่อยนะคะ มันไม่เห็นค่ะปิ๊งปิ๊งมาเลยไหม ร้านพริ้งพริ้งร้านโอ้ย เสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่าคนข้างหน้าไม่มีมารยาท คนข้างหน้าไม่มีมารยาทโดยเฉพาะคนชื่อใบบัวนะคะ วิชาประเมินร้านติด หนูหนูหนู แล้วเคยมาบุกละ เออไม่เคยเปิดเลยเนาะแก อุ้ยแอปมากค่ะไปของแม่ เรามาจะไม่รู้ ใครจะไปนี่มัน โอ้ยนี่ดินขาวค่ะดินขาว อพาร์ตเมนต์ เอาแค่เพียง เอาไปก๋วยเตี๋ยวตัวนั้นมึงไปจากตัวแม่นะองค์กรออมสินครูนะ สนามเทนนิสค่ะ อันนี้ที่จอดรถค่ะ สนาม อีกสองปีกับอีกหนึ่งทศวรรษค่ะ
มาดูเรื่องจัดรักที่ตรงตุ๊บของตรงตุ๊บ กุ๊บเอกกับกุ๊บตูนนะคะ ตรงที่สารกลางค่ะ ตรงไหนไม่ทำนะคะมาทำที่สารกลางนะพี่
โดย
กระจกมันแปลกๆกระจกเหมือนบ้าน
สำหรับวันนี้นะคะ ขอไว้ไปกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลยบายจันคลิปหน้าถ้ามีความผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ